แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันสายคอนเทนต์ ก็ต้องยอมรับเลยว่าผลงานโดยรวมของกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นในช่วงหลังๆมามักจะสร้างคอนเทนต์ให้แฟนบอลได้ปวดหัวอย่างมากมาย และมักจะถูกหยิบยกเอามาเป็นประเด็นในเชิงลักษณะการเสียดสีล้อเลียนเสียเป็นส่วนใหญ่ เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรจากนักเตะที่ดูมีความมั่นใจและทำผลงานได้ดีในช่วงมาแรกๆแต่หลังจากนั้นเขากลับกลายเป็นคนละคนเป็นนักเตะที่มั่นใจในตัวเองเกินไปจนทำให้ผลงานหลุดลอย มาวันนี้สถานการณ์ของเขากับผีแดงก็ยังไม่แน่ไม่นอนเพราะรายงานข่าวเสนอว่าทางสโมสร พร้อมเปิดรับข้อเสนอทุกทีมหากว่ามีใครสนใจกัปตันหัวแตงโมคนนี้ไปร่วมทีม ซึ่งทีมผีแดงก็ไม่ได้ตั้งค่าตัวอะไรมากหรอกกับนักเตะวัย สามสิบ ขอให้ได้สักแค่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ก็เพียงพอแล้ว ก็เข้าใจอยู่หรอกนะว่าช่วงหลังๆพี่แกมักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่จนถูกแฟนบอลปีศาจแดงรู้สึกไม่ค่อยโอเคมากเมื่อเห็นเขาได้รับโอกาส ความมั่นใจเกินเหตุและความผิดพลาดเล็กน้อยที่มันสะสมนั่นและทำให้ตัวนักเตะ ที่มีสถานะเป็นกัปตันทีมแต่ได้รับโอกาสลงเล่นน้อยลง ผู้จัดการทีมให้โอกาสแต่การที่เขาได้รับโอกาสแล้วไม่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นผลงานที่ดีได้แต่กลับสร้างคอนเทนต์ให้แฟนที่ต้องรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่เขาลงเล่น แต่ถ้าหากเราผิดอีกหนึ่งมุมเราก็เห็นใจเขานะเขาเป็นนักเตะที่ถูกซื้อมาด้วยราคาระดับ แปดสิบห้า ล้านปอนด์เป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุด มาอยู่กับทีมที่มีความคาดหวังระดับสูงสุด เมื่อเขาทำผลงานได้ดีทุกอย่างก็คงไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณทำผลงานได้ไม่ดีมันก็จะเป็นแผลที่พร้อมฉีกออกให้เห็นออกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากคุณมีค่าตัวที่สูงและยังมีสถานะเป็นกัปตันทีมอีกมันเลยไม่แปลกที่ใครจะจ้องเล่นงานคุณในทางวิจารณ์ เพียงแต่เมื่อใดก็ตามที่เขาทำผลงานได้ดีเราก็ต้องชมเขาบ้างมันอาจจะมีเหตุผลอะไรมากมายที่ทำให้ตัวเขาทำผลงานหลุดลอยออกทะเลไปบ้าง เมื่อหากเขาพยายามตั้งใจและมีสมาธิเมื่อใดเขาจะกลายเป็นกองหลังที่ดีขึ้นมาได้อย่างแน่นอน แต่ก็พยายามลดการทำคอนเทนต์ในสนามบ้างก็ดีนะเน้นความแน่นอน จะได้ให้แฟนบอลรู้สึกอุ่นใจและไม่ต้องตำหนิเขายังคงมีดีอยู่เขาเหมือนขาดความมั่นใจและมีแรงกดดันที่อยู่ในใจเขาอย่างมากเกินไป หากสลัดสองสิ่งนี้ได้และพุ่งเป้าเล่นแบบมีสมาธิ ให้เยอะๆไม่ต้องโชว์อะไรที่มันเหนือเกินบางทีอะไรต่างๆนานามัน อาจจะทำให้ตัวเขารู้สึกดีขึ้นก็เป็นได้ เพราะเรามองสถานะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะมีทีมไหนสนใจอยากจะได้เขาไปร่วมทีมบ้าง เนื่องจากค่าตัวที่อยู่ในระดับที่สูง แต่ปัญหาหลักๆที่หลายทีมรู้สึกไม่อยากได้เขาไปร่วมทีมคือค่าเหนื่อยที่เขารับกับปีศาจแดงมันสูงมากถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้าเขาไม่ยอมลดค่าตัวลงมันก็ไม่มีทีมไหนที่จะให้โอกาสเขาไปร่วมทีมหรอกฉะนั้นถึงแม้สโมสร จะเป่าประกาศว่าพร้อมรับข้อเสนอกัปตันหัวแตงโมคนนี้ก็ตามแต่โอกาสที่เขาจะย้ายทีมนั้นมันก็มีน้อยลงไปทุกที ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็ต้องยอมรับและเราก็ต้องให้โอกาสเขาลงเล่นต่อไปถึงแม้มันอาจจะไม่มากนัก แต่ตัวเขาต้องพยายามให้มากกว่าเดิมเพื่อกลับไปยืนในจุดที่ตัวเองอยากจะเป็นให้ได้ และหยุดทำเก๊กหยุดทำเหนือหยุดคิดว่าตัวเองเป็นโคตรนักเตะให้เงียบและพยายามเข้าไว้คุณอย่าบอกว่าไม่สนเสียงวิพากษ์วิจารณ์แต่คุณจงนำเสียงวิพากษ์วิจารณ์นั้นกลับมาแก้ไขและทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นดีกว่าไปทำปัญญาอ่อนอะไรที่มันรู้สึกแล้วว่าไม่ควรทำมากกว่า เมื่อคุณเป็นกัปตันทีมแล้วคุณต้องแสดงศักยภาพที่ดีและพร้อมจะนำพาลูกทีม ให้มีความฮึกเหิมอยู่ตลอดเวลาคนเรามันผิดพลาดกันได้การให้อภัยและให้โอกาสก็มีอยู่โปรดอย่าทำเรื่องเดิมๆผิดพลาดซ้ำก็แล้วกันเพราะยังไงตราบใดคุณยังสวมเสื้อปีศาจแดงอยู่แฟนบอลก็ยังเอาใจช่วยคุณเหมือนเดิมขอให้คุณเต็มที่ในการปกป้องปราการหลังให้ดีก็เพียงพอแล้ว